กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่สนุกสนานมากนะคะ ดูสิคะร้องรำทำเพลงมาใหญ่เลย เป็นกลุ่มสนุกสนาน
I hvert fall ikke sånn.
กลุ่มนี้กลุ่มใหญ่มากเพราะเป็นรุ่นที่กำลังจะจบนะคะ
Ja, jævlig bra.
กลุ่มนี้สนุกเป็นกลุ่มที่จะจบก็จะแต่งตัวแบบนี้ค่ะ กลุ่มที่กำลังจะจบจะมีการสนุกสนานจะไปเรื่อยเลยเอายิ้ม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  แล้วยิ้มจะสนุกสนานกันมากเพราะว่า จบมปลายค่ะเขาเรียนในโรงเรียนมาทั้งหมด 13 ปี แล้วเขาจะจบจะเปลี่ยนไปเรียนรุ่นใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นจะสนุกสนานมากกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้สนุกสนานมากมายแต่งชุดเนี่ยส่วนมากจะเป็นชุดแดงๆจะจบนะคะ นะคะเยอะแยะมากมาย โอเคค่ะคลิปนี้นะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ